สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ฉันต้องไปช่วยที่รักของฉันเบน เบนคือใครก็ไม่รู้ มันจะฆ่า มันจะโอ้โหแล้วก็ที่มีดแทงคอ เรียบร้อยไอ้นี่เป็น DLC นะครับ ไม่ใช่เนื้อเรื่องจริงนะฮะ ไอ้นี่ตายแล้วทำไงต่อวะ แล้วเรามีอะไรบ้างวะเนี่ย มีปืน อ๋อ ไอ้สาวที่เป็นศพอยู่ในเนื้อเรื่องหลักนะฮะ คนนี้ที่จริงในเนื้อเรื่องหลักคือตายไปแล้ว โอเค โอ้โห แม่งตัวบ้าอะไรวะเนี่ย อุ้ยเวรกรรมกระสุนหมด ตายวะ ตายเหอะ ตายเหอะ พี่ขอร้อง เปลี่ยนกระสุนก่อน ไม้มีกุญแจ เรียบร้อย ไม้มีกุญแจ เอานี่ไงกุญแจ เอ้า มีกุญแจแล้วก็หนีดิ อยู่ไหมอะโอเค กุญแจมาละ ใช้ ไขได้แน่นอน นี่ โอ้โห สบาย ปลดล็อก หนีดิฮะ อยู่ทำไมล่ะฮะ อยู่ให้มันกินเหรอครับ โอเค แงะประตูออกมาละ เรียบร้อย โอ้โห ชุดว่าวิวมากนะฮะ แต่งตัวอย่างนี้เดินในดงซอมบี้นะแหมเฮ้ย ปืนไฟ ปืนไฟก่อนเลย โอ้โห มาขนาดนี้ กูตายดิ โอ้ย เวรกรรมเอ้ย ไม่น่าอยู่ใกล้เลยแน่ตายวะ ตายวะ แม่งมองไม่เห็นเลย มืดมาก เฮ้ย เวรโอ้โห มีลื่น มีลง มีลื่น มีลง มีลื่น อุ้ย อุ้ย แม่นมากครับผม แม่งกว่าจะโดน ให้ตายเหอะ กว่าจะโดนผู้ชม โอ้โห อะไรมันจะปานนั้น หมายถึงพี่นี่แหละ อะไรมันจะยิงมั่วปานนั้น กลัวขโมยขึ้นบ้านหรือไง ล็อกขนาดนี้ ล็อกเต็มเลยผู้ชม ไป วิ่งเลยฮะ วิ่งเลยครับผู้ชม วิ่งเลยครับ โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้า เจ้าพระคุณลุนช่อง พี่สวยแล้ว ระเบิด ระเบิด ไม่มี เผาก่อนเลย ไม่มีก็เผา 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 จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว รีบเผา รีบเผา โอเค เคลียร์ทางกันอย่างนี้เลย เฮ้ย เจอกระสุน นี่แหละ ของดี เก็บไว้ก่อนเลย กระสุนปืนแมกนัมเนี่ยนะฮะ ไม่มีเว้ย เฮ้ย ไม่มีเว้ย รอดแล้วเว้ย รอดบ้าอะไรหรอรอดบ้าอะไรวะ โอ้โห รอดบ้าอะไรล่ะ เรียบร้อย พี่ชอบกระสุนนี้เหลือเกิน ขอให้มีกระสุนอย่างนี้บ่อยๆนี่แหละ นัดเดียว ขึ้นสวรรค์ กระสุนศักดิ์สิทธิ์ชัดๆ กระสุนอย่างเงี้ย เรียกได้เลยว่ากระสุนศักดิ์สิทธิ์แน่นอน กระสุนศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหม ทีเดียว ส่งมันไปหายมทูตเลย ยมบาลเลย โอ้โห แม่งกูซวยแล้ว อันนี้กูทำไงวะเนี่ย แม่งเยอะเกิน เดี๋ยวหาวิธีก่อน โอ้โห กูตาย กูตาย นี่แกล้งกันใช่ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห แม่งเหมือนเกมแกล้ง แคทเธอรีนวิ่งเร็ว ปุ๊บปั๊บรับโชค ส่งให้มัน เรียบร้อย วิ่งเนี่ยฮะ โอ้โห มาเยอะจังวะ โคตรเกลียดผีพวกนี้เลย ได้ ปุ๊บปั๊บรับโชค ปุ๊บปั๊บรับโชค โอเค มา มา เรียบร้อย ไม่โชค เอ้า ไม่โชค โชคจะมาหาพี่แล้ว โอ้โห รอด รอด รอดบุดหวิด โชคจะมาหาพี่แล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้ เกือบได้โชคแล้ว โชคอะไร โชคเลือด เกือบโชคเลือดแล้วผู้ชม มา พยาบาล กันเจ็บกันป่วย ไปไหนต่อเลยเนี่ย โอ้โห แม่เจ้า ทางอื่นมีไหม นั่นไงล็อกพี่ว่าแล้ว หางานให้พี่แล้ว มันใช่เวลาจะมาทางนี้ไหมเนี่ย นั่นไงพวก แม่งเปิดไป เอ้า ไอเวน เอ้า ล็อก ไอเวน ล็อก ล็อก เอ้า ล็อก แม่งเอ้ย ล็อก ล็อกก็ไม่บอก แม่งเหมือนเกมแกล้ง โอ้เกมเหมือนแกล้งเลย เกมเหมือนแกล้งเลย เหมือนแกล้งพี่เลย โคตรแกล้งเลย โอ้โห โอ้โห ปั๊บรับโชคแล้วพี่ ปุ๊บปั๊บรับโชค พี่ ปุ๊บปั๊บรับโชคแล้ว สวยแล้วพี่ บรรลัยแล้วไง ไม่มีกุญแจ โอ้โห มา มา เอ้ยโอเคเรียบร้อยอยู่ไหนอีก มีการแอบด้วยมีการหนีเมื่อกี้มีการแอบเฮ้ยกระสุนหมดนี่ว่ะซวยแล้วเพิ่งเห็นว่ากระสุนหมดใจเย็นค่อยๆยิงกระสุนมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัด โอ้โหแม่งไม่ตายง่ายจริงว่ะพวกนี้มันกินอะไรเข้าไปวะความซวยพี่มาถึงแล้ววิ่งดิอยู่ไหมอะอุ้ยแม่งเอ้ยกูยังอุตส่าห์มาเจอ โอ้โห เหมือนเกมมันรู้ว่าพี่ต้อง มันเล่นกับพี่อย่างนี้ เหมือนเกมมันรู้แม่มันรู้ใจว่ายังไงเราก็ต้องหลบพอหลบแล้วก็ไปโดนอีกตัวดึงแม่งเกมแม่งโคตรจงใจเลยว่ะ ถึงหนูเนี่ยเจออะไรวะเนี่ยเอ้าเจอนี่ไอ้นักข่าวอ๋อเบนกับแคทเธอรีนนี่เป็นแฟนกันคนนึงเป็นนักข่าวแล้วก็คนนึงเป็นลูกนายกเทศมนตรีอ๋อเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นพวกเดียวกันโอ้โหหมาไล่กัดตูดใช้เวลา10นาทีโอเคน้อยกว่าเมื่อกี้5นาทีนะฮะงั้นเดี๋ยวพี่หมาขอตัวก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับบ๊ายบาย